สวัสดีครับผมเชฟบุ๊คบุญสมิทนะครับกับรายการ Tops Book อร่อยปักหมุดนะครับผมต้องบอกว่าเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตามหาวัตถุดิบดีๆถึงแหล่งกันเลยแล้วนำมาสรรสร้างเป็นอาหารจานง่ายๆที่คุณทำตามได้แน่นอนนะครับสามารถติดตามพวกเราได้ทางเซ็นทรัล Food ทีวีนะครับและวันนี้ผมอยู่ที่สมุทรสาครมาแต่เช้ามืดแบบนี้เพราะว่าที่นี่มีสุดยอดวัตถุดิบรอเราอยู่ถ้ามาสายๆแล้วอาจจะไม่ได้เจอนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาผู้รู้สำหรับวัตถุดิบชนิดนี้กันเลยครับทางนี้เลยครับคุณผู้ชม แหม บรรยากาศเหมือนทำรายการผีเอ้ยแมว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  สวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บมา
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เลอพงศ์นะครับพี่เลอพงศ์นี่ต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกลือ
ครับ ครับ
นี่มาแต่เช้ามืดแบบนี้เพราะอะไรต้องถามพี่เลอพงศ์ทำไมเราถึงต้องแบบใครเขามาเก็บเกลือกันตอนเช้าๆทำไมต้องมาเช้ามืดขนาดนี้ครับ
ครับ เพราะว่าการเก็บเกลือเนี่ย เอ่อ มันจะต้องอาศัยในเรื่องของ เอ่อ เวลา
เว้ย
นะครับ ถ้าช่วงเช้าเนี่ยอากาศจะไม่ร้อน ดอกนี่มันจะลอยอยู่บนผิวน้ำ
อืม อ่าอ่า
นะ แต่ถ้าเราไม่รีบเก็บเนี่ย พอมันกระทบกับสายลม มันก็จมลงกลายเป็นเม็ด
อ๋อ
นะครับ ดอกเกลือเนี่ยถือว่าสุดยอดเลย
สุดยอดเลยตอน
การปรุงอาหารเนี่ย เดี๋ยวนี้เขานิยมเอาดอกเกลือเนี่ยไปปรุงอาหาร
ที่เขาจะเรียกว่าประมาณว่าเกลือหวานถูกไหมครับผม
ใช่ครับเวลา
อ่า
เวลาเราอมเข้าไปใน ในปากเนี่ย มันจะหวานกระแหล่มอยู่ในลิ้น
มันจะหวานนิดๆเค็มหน่อยๆมันจะแบบไม่ทำให้รสชาติอาหารเพี้ยนแล้วก็ช่วยชูรสโดยเฉพาะการปรุงในเรื่องของพวกน้ำซุปนี่ช่วยได้ดีมาก
ครับ อามัน สุดยอดเลยครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่เลอพงษ์พาไปดูว่า
ครับ
ดอกเกลือเนี่ยคือส่วนไหนหรือตรงไหนของเกลือแล้วทำไมมันถึงหายากทำไมมันถึงมีน้อยแล้วทำไมมันถึงอร่อยนะเดี๋ยวผมจะให้พี่เลอพงษ์พาไปดู
ครับ ครับ ครับ
พี่เลอพงษ์ครับตรงไหนคือดอกเกลือครับผมยังไม่เห็นเลย
เออ เราสังเกตดูนะครับ เราสังเกตพอมองไปปั๊บ เราจะเห็นว่าพุงที่ลอยอยู่บนผิวน้ำเนี่ยนะครับ
อ๋อเหมือนฝ้าๆนี่นะ
ใช่ครับ นี่คือดอกทั้งนั้นครับ
นี่ผมผมแตะได้ไหมเนี่ย
แดกได้เลยครับ นี่คือดอกทั้งนั้น
หุย
นะครับ
โอ้นี่ดอกเกลือ
ครับ แล้วเวลามันจมลงไปมันก็จะกลายเป็นเม็ดแล้ว
หุย ติดนิ้วมาเลยอ่ะอันนี้คือดอกเกลือเลยใช่ไหมแต่ถ้า
ดอกเกลือครับ เราต้องเอาดอกที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ
ถ้าที่อยู่ข้างล่างนะเราจะเห็นเป็นผลึกพวกนั้น
ครับ
อันนั้นเกลือธรรมดา
อันนี้จะเป็นเกลือแล้ว
ให้พี่เราตักให้ดูดีกว่าต้องตักยังไงก็คือเราก็ต้องมีอุปกรณ์เป็นสวิง
ได้เลยครับได้เลยครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นที่ตักที่ช้อน
ที่จับจากที่ช้อน
ก็จะเป็นอวนเขียวนะครับ จะกรองน้ำ เวลาเราตักเนี่ย
อ๋อ
น้ำจะไม่ติดขึ้นมา
อ่าต้องเป็นอวนตาทีๆหน่อย
ถ้าตาทีๆหน่อย
เอาละครับคุณผู้ชมต้องตักเบาๆใช่ไหมเพราะว่าต้องไม่โดนเกลือข้างล่าง
นะครับ ครับ ครับอ่า เดี๋ยวผมจะตักให้ดูเลยนะฮะ ขอโทษนะครับ ต้องขยับนิด
สุดยอดเลย อันนี้ต้องมืออาชีพคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูสิ โหดูผลึกสิ โห ผมอยากให้เห็นผลึกตรงนี้มันสวยมากเลยอยู่ในน้ำเนี่ย เนี่ยหืม นี่เข้าใจแล้วว่าทำไมดอกเกลือเวลาเราเห็นมันจะดูเป็นเกล็ดเล็กๆแล้วสวยเพราะว่ามันเป็นผลึกที่อยู่ผิวน้ำเนาะ
ครับ
โอ้โหนี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมา
เวลาเราจะต้มกุ้งเนี่ย
ครับ
เราจะใช้เม็ดเกลือนะครับ
อ่ะ
ใช้ดอกเกลือ
อือฮึ
แล้วก็ใช้น้ำปลาเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าต้มด้วยดอกเกลือเนี่ยรสชาติจะอร่อย
อร่อยกว่าน้ำปลาอร่อย
อร่อยกว่าน้ำปลาอร่อยกว่าเม็ดเกลือ
โอ้โหอร่อยกว่าเม็ดเกลือ
ครับ เพราะว่ารสชาติของมันเนียนแล้วก็นุ่ม
ครับแต่สำหรับผมเนี่ยปกติเวลาผมทำอาหารเนี่ยผมจะเลือกใช้ดอกเกลืออยู่แล้ว
นะครับ โอ้ครับๆได้
แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ดูว่าดอกเกลือจริงๆมันมายังไงเพราะว่าดอกเกลือเนี่ยจะไม่เค็มจัดมีสารอาหารหรือมีความเป็นไอโอดีนหรืออะไรแบบธรรมชาติด้วย
ครับ ครับ
คราวนี้ต้องถามพี่เลอพงษ์แล้วพอเราตักเสร็จแบบนี้มันมันไม่จบแค่นี้แน่นอนต้องเอาไปทำอะไรต่อ
ครับ อย่างเงี้ยเราก็เราต้องเอาไปใส่ เอ่อ ภาชนะ ก็คือหลัว หรือว่าสิ่งที่มันมีรู
เหมือนเอาไปตากว่างั้น
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วอีกนานไหมครับกว่าจะตากแล้วใช้ได้
ก็ตากไปอย่างน้อย ๆ จนกว่ามันจะแห้งครับ
อ่าอ่า
ก็คือความชื้นหมดอะครับ ประมาณ สี่ห้า วัน
โอ้โหเดี๋ยวนะกว่าจะได้ดอกเกลือที่ขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยต้องมาตักกันแต่เช้าทุกวันต้องมาช้อนทุกวันและต้องไปตากอีกสี่วัน
ครับ <chuckles> ครับ อา
โอ้โหเนี่ยตากสี่วันยังไม่จบมันต้องมาคัดอีกใช่ไหมเพราะก็จะมีส่วนที่แบบใช้ไม่ได้ด้วย
สี่ห้าวัน ครับ อา
สุดยอดจริงๆนะนี่ตอนนี้เราอาจจะมองไม่เห็นมีคนเดินไปเดินมาเขาเริ่มมาทำงานกันแล้วเช้ามืด
เออ เขาเริ่มจะ เขาเริ่มจะเก็บเกลือ
คนที่นี่นี่ตื่นเช้าทุกคนและนี่ก็คือขั้นตอนการเก็บเกลือนะครับต้องบอกเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านของคนโบราณจริงๆก็คือว่าลักษณะก็คือเขาเขาจะปล่อยน้ำเข้ามาในนาแล้วก็ทิ้งไว้ให้ลักษณะของน้ำเค็มนั้นตกเป็นผลึกหรือว่าเกิดเป็นเกลือขึ้นมาแล้วเขาก็จะมาเขาเรียกว่าตอนนี้จะเป็นการเซาะนะครับเกลือจะติดอยู่บนพื้นนะครับเซาะออกมาแล้วก็จะมีคนที่ทำหน้าที่เอามารวมกันเป็นกองถ้าคุณเคยขับรถผ่านแถวมหาชัยแถวแม่กลองคุณจะเห็นเลยว่าจะมีเกลือที่ลักษณะเป็นกองสูงๆหลังจากนั้นเขาก็จะเอาน้ำออกให้หมดแล้วก็ปล่อยให้กองของเกลือพวกนั้นนะครับได้ตากได้แห้งจนได้เป็นเกลือที่เราไปปรุงอาหารกันนั่นเองครับผมแต่ว่าที่สำคัญคือว่าขั้นตอนการทำทั้งหมดเนี่ยต้องทำในช่วงที่เช้ามากและต้องเป็นช่วงเช้ามืดพอดีเพราะว่าถ้ามืดเกินไปมองไม่เห็นก็ทำงานไม่ได้ถ้าเช้าเกินไปแดดออกมาก็อากาศร้อนจัดเกินกว่าจะทำงานได้ช่วงเวลาในการเก็บเกลือที่ดีที่สุดก็เป็นช่วงเช้ามืดแบบนี้แหละครับผมเพราะฉะนั้นทุกคนจะแบบว่ามาทำกันหมดเลยเห็นไหมครับและตอนนี้นะครับเราได้วัตถุดิบดีๆอย่างดอกเกลือมาแล้วนะครับผมถ้าพูดถึงดอกเกลือเนี่ยจะทำอาหารอะไรให้เหมาะกับดอกเกลือคุณภาพดีผมบอกเลยว่าต้องเป็นสเต็กครับเพราะว่าสเต็กนั้นจะทำให้คุณได้ลิ้มรสชาติเกลือแบบชัดเจนเกลือจะมีหน้าที่ในการดึงรสชาติของเนื้อสัตว์ออกมาให้เราสัมผัสรสชาตินั้นได้ชัดเจนมากขึ้นวันนี้ขอเป็นแบบ healthy หรือว่าเพื่อสุขภาพนิดนึงครับวันนี้ผมจะทำเป็นสเต็กปลาแซลมอนแล้วก็ย่างด้วยเกลือครับผมอ่ะก่อนที่จะไปดูสูตรอาหารเด็ดๆกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับ Tops Book อร่อยปักหมุดแล้วก็เซ็นทรัล Food ที วีครับเพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดสูตรเด็ดๆจากเรานั่นเองครับผมเคล็ดลับวันนี้แจกกันแบบเต็มๆตัวนี้นะครับปลาแซลมอนแบบนี้นะครับวันนี้ผมได้เป็นแซลมอนนอร์เวย์นะครับก็มาจาก Tops Market นะครับผมนี่เลย สวยๆแบบนี้นะครับผมสามารถเวลาไปซื้อเนี่ยสามารถบอกพนักงานให้หั่นในขนาดที่คุณต้องการได้นะครับอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นแบบชิ้นแบบเป็นสเต็กได้เลยวันนี้ผมเลือกส่วนท้องมาด้วยเพราะว่าเราเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ส่วนไหนก็จะมีมันหน่อย และนี่ก็เป็นดอกเกลืออย่างดีจากสมุทรสาครนะครับผมโรยลงไปบนปลาแบบนี้เลยครับ ดอกเกลือแบบนี้นะครับจะไม่เค็มจัดเหมือนเกลือป่นครับผมเพราะฉะนั้นเราจะใช้ในปริมาณที่เยอะได้นะครับมาแต่ว่าก็อย่าให้เยอะเกินไปนะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นสเต็กแบบฝรั่งแล้วนะก็ต้องบอกเลยว่าเกลือคือเครื่องปรุงหลักเลยครับเพราะเขาบอกว่าถ้าปรุงอะไรเยอะเกินไปเนี่ย มันจะไปกลบรสชาติของเนื้อสัตว์ที่นำมาทำสเต็กครับ เอาล่ะมีเกลือแล้วกับพริกไทยแล้วผมก็จะทาๆให้ทั่วนิดนึงนะครับเบาๆมือสักหน่อยนะครับปลาแซลมอนเกรดพรีเมียมแบบนี้นะครับรับประกันว่าไม่ต้องทำอะไรมากก็อร่อยเกลือพวกนี้จะทำให้เวลาเรานำไปย่างเนี่ยไม่ติดกระทะด้วยเพราะว่าเกลือจะดูดความชื้นออกจากเนื้อสัตว์นะครับทำให้ย่างได้ง่ายขึ้น แล้วก็มาดูอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นเคล็ดลับในการย่างสเต็กที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นั่นก็คือว่า ผมแนะนำให้เอาน้ำมัน ใส่ลงไปที่ตัวเนื้อสัตว์น้ำมันมะกอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ My Choice นะครับผมก็จะราดลงไปเลยครับตัวนี้ นะครับต้องเป็นน้ำมันที่ไม่เป็นไขเท่านั้นนะครับที่จะใช้ในการหมักเนื้อสัตว์ ถ้าน้ำมันที่เป็นไขเวลาสัมผัสกับเนื้อสัตว์ที่มีความเย็นก็จะกลายเป็นก้อนแล้วแข็งตัวนะครับวันนี้ผมก็เลือกใช้เป็นน้ำมันมะกอกอ่าด้านนี้เป็นหนังผมก็จะไม่ได้หมักอะไรมากนะครับเพราะว่าด้านหนังเราจะเน้นให้มันกรอบให้มันเกรียมอยู่แล้วนะครับเวลาย่างโอเคแบบนี้นะครับก็หมักทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีหรือไม่เกินห้านาทีก็พร้อมที่จะนำไปย่างเลยทีนี้เคล็ดลับที่ผมบอกคือเวลาเราจะย่างสเต็กอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นปลานะครับเป็นหมูเป็นเนื้อหรือเป็นไก่ก็ตามส่วนใหญ่เวลาเราทำที่บ้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่สามารถทำให้ไฟแรงเหมือนเวลาไปตามร้านได้เพราะว่าเวลาเราใส่น้ำมันลงไปในกระทะก่อนแล้วเปิดไฟแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือระหว่างที่คุณผู้ชมรอให้กระทะร้อนจัดเนี่ยปรากฏว่าน้ำมันที่ใส่ลงไปมันไหม้ครับหรือว่ามันดำหรือใครใช้เนยเพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่ผมแนะนำคือให้นำน้ำมันใส่ลงไปเนื้อสัตว์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาแบบนี้เนื้อไก่เนื้อหมูใส่น้ำมันลงไปที่นี่เสร็จแล้วคุณวอร์มกระทะให้ร้อนจัดๆให้ควันขึ้นเลยเหมือนเราไปกินสเต็กที่เขาย่างตามร้านแล้วก็แบบเป็นเตาถ่านที่พอลงไปแล้วมันฉ่าขึ้นมาถ้าจะทำสเต็กไฟต้องแรงกระทะต้องร้อนนะครับผมสเต็กที่ไฟปานกลางเนี่ยพอเนื้อสัตว์ลงไปสัมผัสกระทะปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือความหวานของเนื้อสัตว์ไหลออกมาก่อนนะครับแต่ถ้ากระทะร้อนจัดปุ๊บผิวด้านนอกที่สุกจะทำให้เนื้อสัตว์เก็บกักรสชาติความหวานฉ่ำเอาไว้ข้างในครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ผมขอวอร์มเลยนะคุณผู้ชมวอร์มนานๆเลยครับให้แบบรู้สึกว่ากระทะมันร้อนจัดจนไฟขึ้นเลยนะครับระหว่างที่รอกระทะของเราร้อนได้ที่นะครับผมก็จะมาเตรียมผักกันวันนี้ผักที่นำมาย่างเนี่ยแล้วแต่เลยว่าชอบผักอะไรก็ได้วันนี้ผมเป็นคนชอบพริกหวานครับเวลานำมาย่างแล้วมันจะหวานและหอมและสีสันที่สวยงามมันจะทำให้สเต็กเราดูสวยมากขึ้นครับ นี่ครับผมหั่นเป็นแว่นๆหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวนำลงไปย่างแล้วมันก็จะหดลงโดยธรรมชาตินะครับ วันนี้เลือกมาสามสีเลยครับคุณผู้ชมแต่อาจจะเป็นแบบเป็นเห็ดก็ได้นะครับผมหลายๆคนก็ชอบจะเป็นแครอทก็ได้บางคนก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งหรือเป็นข้าวโพดอ่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ว่า แนะนำว่าอยากให้ได้สักสามสีคือเขียวเหลืองแดงอาหารคุณจะได้ออกมาดูหน้าตาน่ารับประทานนะครับ หลายๆคนอาจจะแบบไม่ชอบไม่ชอบพริกหวานใช่ไหม เอาละแต่จะบอกว่าถ้าเป็นพริกหวานออร์แกนิกแบบนี้นะครับอร่อยนะครับหวานกรอบและกลิ่นก็ไม่ฉุนจนเกินไปอ่ะ ผมได้ไว้แล้วพอประมาณแบบนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะเอานำไปย่างนะครับผม ตอนนี้กระทะของเราน่าจะร้อนได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเอาด้านหนังของแซลมอนลงไปก่อนนะครับแบบนี้เลย นะครับก็จะทำให้มันสุกแล้วก็เกรียมได้นะครับอืม ดูตอนเนื้อมันหดเข้ามาครับคุณผู้ชม แล้วมันก็จะคลายตัวออกไปแล้วเพราะมันโดนความร้อนจัดที่เราวอร์มเอาไว้ น่ารับประทานมากครับ ย่างด้วยไฟแรงไปเลยนะครับให้ด้านหนังนั้นเกรียมเลยครับ ใช้เวลากับด้านหนังเยอะนิดนึงเพราะด้านหนังนั้นก็ก็จะไหม้ยากอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมวิธีการสังเกตว่าสุกพอดีหรือยังนะครับผมอันนี้จะต้องบอกว่าเป็นแบบตรงกลางไม่สุกมากนะครับให้สังเกตที่ด้านข้างครับ อ่าตอนที่เรากลับแรกๆนะครับเนื้อปลาจะเป็นสีส้มสดเพราะตอนนี้เริ่มเป็นสีส้มที่ขุ่นและเหมือนลักษณะของเนื้อปลาที่สุกประมาณแบบนี้คือใกล้ได้แล้วนะครับผมอ่าเพราะว่าจะทำให้ตรงกลางของแซลมอนนั้นไม่สุกมากเกินไปตอนนี้ของผมนี่ใกล้จะได้แล้วครับตอนนี้ข้างในของผมก็จะเป็นมีเดียมนิดๆนะครับผมอ่า เกือบเกือบจะสุกนะครับตอนนี้จะเห็นว่าด้านข้างของผมเนี่ยกลายเป็นสีส้มที่ขุ่นขึ้นมาหมดแล้วงั้นเดี๋ยวนี้ผมจะนำขึ้นมาแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นพอเราย่างได้ที่นะครับมีความเกรียมที่ด้านนอกใช้ไฟแรงๆนี่แหละครับคุณผู้ชมถ้าย่างสเต็กต้องไฟแรงแบบนี้ครับจะเห็นได้ว่าผมให้ดูแล้วกันเนาะว่าเห็นไหมครับปลาผมด้านนอกนั้นมีความเกรียมมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวมาดูด้านในด้านในนั้นยังฉ่ำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมจะทำสเต็กถึงต้องใช้ไฟแรงนะครับให้ด้านนอกนั้นเกรียมและข้างในยังฉ่ำน้ำมันจากปลาในกระทะโดยเฉพาะน้ำมันจากปลาแซลมอนจริงๆแล้วเราสามารถนำผักไปย่างได้เลยนะครับเพราะนี่จะมีกลิ่นหอมและจริงแล้วอร่อยอีกด้วยนะครับผมอ่าผมก็จะนำตัวพริกที่เตรียมไว้ลงไปย่างนะครับอันนี้สามารถเบาไฟลงได้นะครับ และเราก็สามารถปรุงรสผักด้วยเกลือลงไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป็นแครอทเป็นข้าวโพดหรือเป็นพริกแบบนี้จะทำให้รสชาติของผักนั้นกลมกล่อมมากขึ้นนะครับผมใส่ลงไปเลยครับตอนที่เราย่างนี่แหละครับเล็กน้อยแบบนี้ อืม รับรองเลยว่าผักคุณก็จะมีรสเค็มๆหวานๆเพิ่มขึ้นจากเกลือนะครับแล้วก็พริกไทยนิดนึงครับแต่งกลิ่น โอเคครับ จะใช้ผักอะไรก็ใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับผม ย่างไปนะครับผมยิ่งสุกยิ่งดีครับพวกพริกหวานสามสีหรือจะเป็นหอมใหญ่หรือผักหลายๆชนิดเนี่ยพอเราย่างให้สุกมากขึ้นจะมีความหวานมากขึ้นนะครับตอนนี้เริ่มหอมแล้วครับคุณผู้ชม อืมหิวแล้วที่ผมน่ะ ผมมีถาดไม้อยู่นะครับผมก็จะเอาพริกที่ย่างไว้มาวางลงไปครับสักสามสี อืมน่ารับประทานมากคุณผู้ชม แล้วผมก็จะเอาสเต็กนะครับมาวางลงไปบนผักของเราอีกทีหนึ่ง แบบนี้ครับ เป็นไงครับทำง่ายๆที่บ้านได้นะครับแต่ดูพรีเมียมเหมือนไปกินตามร้านอาหารเลยแต่ที่ยังไม่หมดครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมจะสอนทำซอสนะครับเขาก็จะเรียกว่าซอส balsamic หรือว่า balsamic glaze นั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วทำได้ง่ายมากๆครับแล้ววันนี้ผมจะผสมผสานรสชาติแบบไทยลงไปในซอสสไตล์ฝรั่งด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของซอสกันครับตรงนี้ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเอ่อ balsamic หรือว่าเป็นน้ำส้มสายชูในสไตล์แบบอิตาเลียนนั่นเองนะครับตัวนี้ทำมาจากองุ่นเครื่องปรุงนะครับปกติเขาก็จะใช้เป็นน้ำตาลทั่วไปแต่วันนี้ผมจะเลือกเป็นน้ำตาลมะพร้าวของคนไทยมาผสมกับ balsamic ให้เป็น balsamic glaze ในแบบคนไทยนะครับผม ครับใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะครับผม อันดับแรกเราจะใส่ตัว balsamic ลงไปนะครับ อันนี้สามารถทำไว้เป็นน้ำสลัดแบบอิตาเลียนไว้กินกับผักไว้กินกับอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ไปในปริมาณที่เยอะหน่อยเพราะว่าเราทำครั้งเดียวแล้วเราเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลย นะครับวันนี้ผมกะปริมาณลงไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงครับผมก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะครับซึ่งวันนี้จะเป็นสูตรที่เข้ากับคนไทยนิดนึงเพราะผมใช้เลือกเลือกใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวครับ ตัวนี้ครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับโดยประมาณ เอาใส่ลงไปเลย เราก็ใช้ไฟอ่อนแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆความเข้มข้นของซอส balsamic เนี่ยเกิดจากการเคี่ยวนะครับให้น้ำตาลนั้นเหนียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้ไฟแรงเกินไปก็จะเรียกว่าไหม้ก็จะมีกลิ่นคาราเมลไหม้หรือว่ากลิ่นที่แบบขมออกมาในบางครั้ง ฉะนั้นต้องเคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆครับแล้ววันนี้เราใช้น้ำตาลมะพร้าวน่าจะได้ซอส balsamic ในแบบที่ไม่เหมือนใครปรุงรสเพิ่มอีกเล็กน้อยด้วยเกลือครับอ่าอันนี้ก็จะให้รสเค็มอ่อนๆนะครับไม่ต้องเยอะครับ แค่นั้นเองแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆได้เลยครับเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะครับจะเห็นว่าพอเราเห็นว่าซอสเราหนืดได้ที่แล้ว นะครับผมก็พักไว้ให้เย็น พอเย็นแล้วมันจะเหนียวมากขึ้นอีกนะคุณผู้ชมอันดับสุดท้ายในซอสของเราสิ่งที่ต้องใส่คือใช้เนยครับวันนี้ผมเลือกเป็นเนยจืดใส่นิดเดียวคุณผู้ชมถามว่าใส่เพื่ออะไรใส่เพื่อให้ซอสมันมีความเงาครับนะครับผมใส่ประมาณแบบช้อนชาเดียวคุณผู้ชมใส่ลงไปแล้วซอสก็จะเงาขึ้นมาทันทีเลยครับแล้วก็มีความหอมครับแบบนี้ แค่นี้ผมก็จะได้ซอสแล้วเรียบร้อยครับ เราก็จะนำมาราดที่ปลาแซลมอนของเราครับ ผมก็จะเพิ่มเลมอนนะครับในแบบสไตล์อาหารฝรั่งเพราะว่าจะเข้ากับเนื้อปลาแซลมอนได้ดีครับผม สักชิ้นหนึ่งลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาจะรับประทานแล้วค่อยบีบครับคุณผู้ชมมันก็จะได้ความหอมจากกลิ่นเลมอนนะครับช่วยให้กลมกล่อมมากขึ้นด้วยนะครับเราเพิ่มเลมอนสักชิ้นหนึ่งสวยๆตรงนี้ ครับแต่งให้สวยงามด้วยพาสเล่นะครับผมหรือว่าจริงๆถ้าทำรับประทานเองที่บ้านไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เสร็จแล้วครับแซลมอนย่างเกลือครับ เวลาจะรับประทานนะครับผมซอสบาซามิกมีความหวานนะครับแล้วก็เปรี้ยวจากบาซามิกทีนี้เราเพิ่มความหอมจากเลมอนลงไปนิดนึงครับ สุดยอดไปเลยครับอันนี้ หลังจากนั้นก็มาดูกันว่าเนื้อแซลมอนเราสุกกำลังดีขนาดไหน อื้อหือคุณผู้ชมดู อื้อหือ น่ากินมากฉ่ำมากครับผม อื้อหือ สุดยอด อื้อหือ อื้อ อีกสักชิ้นแล้วกันนะครับคุณผู้ชม นะเป็นช่วงที่พิธีกรจะได้ยั่วนะครับช่วงนี้ อืม อืมอืมพริกหน่อย อืม อืม บรรยายดีกว่าเดี๋ยวคนดูจะหมั่นไส้ <laughs> จุดเด่นเลยนะครับ คือเนื้อปลาแซลมอนที่สดใหม่แล้วเราย่างด้วยไฟแรงเนี่ยมันทำให้ ผิวด้านนอกที่เกรียมแล้วก็ความหวานฉ่ำอยู่ข้างใน แต่ที่พิเศษครับคุณผู้ชมอยากให้ลองดู สิ่งที่ทำให้ผิวด้านนอกของปลาแซลมอนเกรียมไม่ว่าจะเป็นด้านเนื้อหรือด้านหนังนั่นคือวัตถุดิบสำคัญของเราในนี้คือเกลือครับทำให้เนื้อปลานั้นมีความเกรียมที่ด้านนอกเรียกว่ากรอบเลยแหละครับแต่ว่าเนื้อในยังชุ่มฉ่ำอยู่ถ้าใครลองทำสเต็กด้วยเทคนิคนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสเต็กปลาแซลมอนหรือสเต็กเนื้อก็ตามรับรองว่าคุณจะได้สเต็กที่มีผิวด้านนอกเกรียมแล้วเนื้อข้างในชุ่มฉ่ำมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าใครอยากทำสเต็กแซลมอนแบบง่ายๆแบบที่ผมทำแล้วอร่อยๆในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าเราต้องซื้อวัตถุดิบยังไงให้ได้คุณภาพแบบนี้ครับผม และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Tops Market สาขาเซ็นทรัลพระรามสองแล้วนะครับผมผมจะพาไปดูกันว่าวัตถุดิบเด็ดๆในการทำสเต็กแซลมอนเนี่ยสามารถหาได้ง่ายๆมากคุณผู้ชมไม่ต้องลำบากเลยแล้วที่สำคัญมีให้เลือกมากมายหลากหลายแบบโอ้โหโดยเฉพาะปลาแซลมอนนะครับที่นี่นะครับมีให้เลือกเยอะมาก นะครับผมจริงๆแล้วมีมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยดีกว่าไม่ใช่แค่ประเทศนะทั่วทุกมุมโลกนะครับมีแซลมอนไม่ว่าจะเป็นแซลมอนนอร์เวย์นะครับผมตัวนี้เป็นแซลมอนจากนิวซีแลนด์ก็มีครับตัวนี้นอร์เวย์อย่างดีเลยนะครับนี่เป็นแซลมอนเท้ามีให้เลือกทุกแบบมีลักษณะที่แบบ หั่นแล้วเป็นชิ้นมีทุกรูปแบบจะเป็นแบบให้พนักงานช่วยตัดแต่งให้หรืออะไรก็ได้สบายๆอยากได้เป็นสเต็กเนี่ยบอกพนักงานได้เลยว่าเราจะเอาไปทำสเต็กแบบไหนเขาจะดูแลให้เราเป็นอย่างดีเลยครับผมและแน่นอนเครื่องปรุงหลักของสเต็กเราในวันนี้ที่เราทำไปนั่นก็คือเกลือครับผมจะบอกให้เลยนะครับว่าที่นี่มีเกลือให้คุณผู้ชมเลือกแบบมากมายมีเกลือนะครับถ้าดูนี่โอ้โหมีจากทั่วทุกมุมโลกนะมีทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นเกลือฮิมาลายันนะครับเป็นเกลือทะเลหรือจะเป็นเกลือภูเขาหรือว่าเกลือสินเธาว์ที่เรารู้จักกันมีมากแม้กระทั่งดอกเกลือแม้กระทั่งเกลือดำก็ยังมีนี่ นี่นะครับนี่ว่าเกลือดำเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมแล้วเพราะมีแร่ธาตุสูงมากนะครับผมอ่าหรือจะเป็นเกลือสีชมพูที่เขาจะนิยมกันนี่ก็มีครับผมเพราะฉะนั้นมีให้คุณเลือกใช้กันได้ตามความต้องการเลยนะครับว่าชอบแบบไหนมีกระทั่งแบบที่แบบเป็นลักษณะเหมือนที่ผสมเครื่องเทศหรือสมุนไพรมาแล้วด้วยอันนี้เหมาะกับใช้กับสเต็กได้มากเลยครับบิดแล้วใช้ได้เลยเพราะว่ามีตัวพริกไทยแล้วก็มีพวก herb หลายๆอย่างผสมมาแล้วเพราะฉะนั้น สะดวกสบายมากนะครับมีให้เลือกกันมากมายมีนี่ ทัฟเฟิลครับเกลือทัฟเฟิลก็มีครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่ผมแค่อยู่ล็อกเกลือนี่ก็อยู่ได้ครึ่งวันแล้วครับเลือกกันไปเลยว่าอยากจะทำสเต็กรสชาติไหนอยากจะได้วัตถุดิบแบบไหนไม่ว่าจะเป็นสเต็กปลาแซลมอนหรือปลาชนิดอื่นแค่มาที่ Tops Market นะครับผมรับรองว่ามีของครบแน่นอนและที่สำคัญนะครับถ้าอยากทำเมนูง่ายๆแบบที่ผมทำนะครับมีวัตถุดิบดีแล้วอยากรู้จักแหล่งวัตถุดิบดีๆอย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับกับ Tops Book อร่อยปักหมุดนะครับทางช่อง Central Food ที วี ครับผมแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ